เข้าแล้วคนนี้เข้าแล้วพี่
เวียนกันเข้าคนเดียวพอนะเวียนคนเดียวพอคนเดียวพอคนเดียวพอมึงเล่นคนเดียวพอมึงไหวนะคนเดียวพอ
เชิญครับ
ครับ
เอ่อ
ใครวะ
เขาจะไปเจรจานะครับ ถ้าเจอศพแล้วอยากคุยกับเขาก็ฝากคุยด้วยครับ
แล้วนี่ใครอ่ะ
เออผมแก๊งมะลิเนี่ยแหละครับ
ลงมาคุยดิผมไม่เชื่อ
อะไรนะ
ลงมาคุยดิผมไม่ได้เชื่อ
ลงคุยแล้วหลายวันแล้วครับเนี่ย
เออสวยพี่ ดีพี่ใช่ใช่ครับ
เอ้า เร็วลงมาคุยดิลงมาคุยลงมาคุยเร็ว
แน่น้องผมลงไปแล้ว
ไหนเล่าลงมาคุยคนเดียวได้ไงเนี่ยไม่แสดงความบริสุทธิ์ใจอ่ะ แสดงความบริสุทธิ์ใจสิว่าอยากคุยจริงอ่ะมาหลอกผมเปล่านี่ยังมาตีผมอยู่เลยยังตีผมอยู่เลยแล้วบอกอยากคุย อยากคุยยังไงอ่ะ
ผมไม่ได้มาตีครับ แต่ว่าแก๊งที่มันไม่มาคุยอ่ะ
ไม่ไม่ไม่มันมันไม่คุณไม่ไม่ไม่อยากมาตีเมื่อกี้คุณตีผมแล้วแก๊งคุณอ่ะผมจะบอกคุณไม่อยากตีไปไปไม่ได้ อยากคุยก็ลงมาคุณลงมาว่าเออคุณบริสุทธิ์ใจจริงอ่ะว่าคุณอยากจะคุยอ่ะ
เออแป๊บนึงนะเขียวผมว่าผมไปลงไปคุย
เอางี้ลงมาแล้วคุกเข่าก็ได้ลงมาแล้วคุกเข่าก็ได้ผมไม่แทงอ่ะจะได้เชื่อว่าเออโอเคบริสุทธิ์ใจว่าจะคุย
ได้ครับได้ครับมา
เออลงมาแล้วเรียกแก๊งคุณมาแล้วมาคุกเข่าให้หมดอ่ะผมเชื่อ แล้วคุณมาอย่างนี้ผมผมว่าคุณมาหลอกอ่ะดิคุณจะหลอกชุบคนข้างบนอ่ะดิ
ไม่หลอกแล้วครับ
อ่ะคุกเข่าเลยคุกเข่าเลยไม่ต้องแทงเขาคุกเข่าเดี๋ยวคุกเข่าดิ อ่ะคุกเข่าคุกเข่าคุกเข่าอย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 ่าเพิ่งอย่าเพิ่งไม่เอาคุณอ่ะคุกเข่าคุณตามพวกพวกคุณมาคุกเข่าให้หมดอ่ะผมไม่เชื่อ
มันคุกไม่ได้ครับย่อแล้ว
นอนอ่ะนอนลงกับพื้นเลยนอนลงกับพื้นเลยนอนลงกับพื้นเลยนอนราบลงไปเลยเดี๋ยวไม่ก็นั่งก็ได้นั่งไป
เนี่ยครับเนี่ยครับ
อ่ะเรียกมาอีกเรียกมาอีกดิผมจะเชื่อว่าคุณไม่ได้หลอกอ่ะ
เดี๋ยวมานั่งมาคุยมามันจะได้จบจบ
จงจง
มาตรงเนี่ยบันไดเนี่ย
เออผมบอกอยากจบคุณยังมามาตีอยู่เลยอ่ะอ่ะเอาเรียกมาเลยครับเรียกมาเรียกมาผมเลยเชื่อว่าอยากคุยจริง
ได้ครับเดี๋ยวยังไงฝากตามศพมะลิข้างบนด้วยได้ไหมครับจะได้
ไอ้กายกายหาศพมาให้พี่หน่อยดิ
ได้ครับพี่นะพี่พี่กูมฝากหน่อยพี่เอ้ยพี่พี่ตีฝากหน่อยครับพี่
ใครนะเมื่อกี้
เพราะว่าจริงๆพวกผมไม่ได้มาตีอ่ะตอนแรกอ่ะแต่ว่าแก๊งน้ำเงินอ่ะเขาอุ้มศพของดูไว้ออกไปเลยไงตอนแรก
เฮ้ยไม่คุณน่ะเป็นคนมาแทงพวกผมเลย ผมเพิ่งโดนแก๊งคุณแทงไปเองตอนข้างบนเลยตู้ชั้นสองอ่ะเป็นไปได้ไงคุณบอกคุณไม่ได้มาแทง
เดี๋ยวรอมะลิมาคุยกันได้ครับ
คือจะบอกว่าที่เมื่อกี้มาหาผมคือจะมาคุยไม่ได้จะมาแทงเงี้ยเหรอ
ไอ้พวกไอ้พวกนั้นน่ะใช่ครับ
ตำรวจเกิดแบ่งค่าก่อนรอนี่ก่อน
เห็นมะลิบอกว่าจะมาคุยนะครับ
ข้างบน
อุ้ย
พี่จะตาย
แม่ช็อตอนิเมะกูไปเลยหัวสะบัดเลยสัตว์หมอ
พี่จะตายเฮีย ไอ้ชุบเวียดอยู่ไม่มีใครเขาตายเพียงเพราะคนอื่นไม่รัก
เฮ้ยถ้าแต่ตัวโจอีกทีนึงผมตีหัวแค่นั้นแหละถ้าแต่ตัวโจอีกทีนึง
คนอื่นมากไปมากกว่ารักตัวเองรักเองเจ็บเองจะไปโทษใคร
สุดยอดว่ะโจ
สวยพี่ สวยพี่เฉินมากมาก
เชียร์เมื่อกี้ไม้ตีหัวสะบัดเลยสัตว์
สวยครับพี่
อนิเมะปั๊บภาพกูตัดเลย
ใช่ครับพี่สวยครับ
อ่ะพี่เอง
เขาไม่ได้เลยดิ
ชุบขึ้นมาชุบขึ้นมาเก็บชุบขึ้นมา พี่มีครับบิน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 ไม่เป็นไรแบบที่พี่
พี่คุย
ที่พี่แบบที่พี่เอ่อเขาบอกว่าเขาขอคุยเขาจะเขาบอกเขาจะมาคุย
พี่เราจะได้สิบนาทีเอาไหม
เอ่อยืมเวลาแป๊บหนึ่งเผื่อตกลงกันไม่ลงตัวขออีกนิดนึงก่อน
เฮ้ยหมัดปุยนุ่นนะโหลไปใช้หมัดปุยนุ่น
แล้วถ้าเกิดจะ
ผมนั่นแหละพี่
อันนี้คือที่คือมาคุยอันนี้คือของแค่แก๊งนี้แก๊งเดียวไม่เกี่ยวกับสีขาวสีน้ำเงินผมถามเข้าใจเข้าใจอย่างนี้ถูกไหมครับ อันนี้
คือเดี๋ยวตอนนี้นะตอนนี้เป็นอย่างนั้นนะครับ ใช่ เพราะว่ายังไม่ได้ตกลงกัน
อ่าหมายความว่านี่คือที่จะคุยมีแค่สีดำถูกไหมครับอันนี้เอาชัวร์ๆนะไม่เหลี่ยมนะไม่ใช่แบบถึงเวลามาหลอกคุยแล้วเข้าหมดนะ
ก่อนครับใช่ครับ
จริง ๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับพี่ไม่ทันแล้วครับ
ต้องถามเขาก่อนอ่ะเนี่ยเดี๋ยว
พี่บังซัดไปหมดแล้วครับ
ใช่
อ่างั้นคุยกันก่อนครับว่าเอายังไงกันแน่
ข่าวพอดีครับอาเชิญ
อ่างั้นคุยคุยกันเลยครับคุยกันเลยครับผมไม่รู้ครับคุยกันเองเลย
แก๊งขาวโจไหม
แก๊งขาวจะจบด้วยไหมครับพอดีมารีจะจะเจรจาจบโอเคแล้วน้ำเงินงั้นก็หมดเลยครับอาเฉิน
แก๊งน้ำเงินเขาต้องคุยกับเขามีมีของดูไว้ที่โดนอุ้มบ้างไหมครับ ตอนนี้ ที่เขาอุ้มออกไปก่อนหน้านี้
มีครับมีคนโดนอุ้มครับ
มีหรือ มีไหมครับของ
มีครับมีครับ
คุณคุณต้อง recheck ในในนี้เลยในวอลก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณก็ให้
เจเนเรตไปเอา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 เพื่อนเรากลับมาครับ
ดูไว้กลับมา
ไม่ก็ง่ายๆถ้าสมมติถ้าคุยแล้วสมมติถ้ามีชื่อพวกผมขึ้นอ่ะ มันก็ก็คุยไม่รู้เรื่องไง
ใช่
ไม่เจเนเรตเอาไปเอาไปเอาเองเข้า
มี
อย่าโลภอย่าโลภ
ใช่ไหม
กินเกเตอร์เลดเฮียอะไรวะ
คุยอย่าโลภ
ผมไม่มีอะไรจะติดต่อเลยครับ
โจ
เงินติดลบครับ
ว่าไงพี่
คนอื่นติดต่อไม่ได้เหรอครับ
เขาอื่นเขาก็จะรู้สิครับ
มี
ทุกไฟก็มีไอ้เฮียโทนี่ยืนสลัดหน้าอยู่อะมึงดู
ไอ้เหี้ยโทนี่คนเดียวอะ
ขอใจเย็น
มันเดือตรงนี้แหละมันเดือ
อะไรอ่ะไม่ใช่ผม
หมดแล้วครับไปหมดแล้วไปหมดแล้วครับไปหมดแล้วครับพี่อุ้มออกไปไปหมดแล้ว
คนที่พูด
กูเริ่มหมั่นไส้แม่งละ
ไหมอ่ะ
โทนี่เหรอ
บอกให้แม่ง
พี่หลงข้างหน้าเลยครับพี่หลงข้างหน้าเลยครับ
อาเฉินอยู่เปล่า
อ่าฮะฟังอยู่
คือพวกมะลิของแบบไม่แทบไม่เหลือกันแล้ว เลยจะถามว่ามีทางอะไรให้มันจบบ้างไหม แบบแทนทุกกลุ่มเลยอะ
ช้างลงรถได้ช้าง
คือหมายความว่ามาริจะรับแทนทุกกลุ่มเลย
ใช่
เขาฟังแล้วล่ะเขาคุยกันอะสภาไวกว่านี้นะครับ
แต่คิดเป็นลายแก๊งดีกว่า มันง่ายกว่า เพราะแต่ละแก๊งทำหนักเบาไม่เท่ากัน มันมันเอามาเทียบกันหมดหมดรวมกันไม่ได้
เห็นด้วยครับ
ฆ่าหมดเลยฆ่าตำรวจหมดเลยครับไม่ต้องไอ้นี่แล้วฆ่าหมดเลย
กำลังสู้อยู่
ไม่ต้องซื้อเวลาแล้วฆ่าหมดเลย
เพราะว่าเขาเขาก็ไม่เหลืออะไรจะเล่นแล้วนะเฉิน
แล้วใครเป็นคนเริ่ม เฉินเฉินเหรอที่เป็นคนไปไปเริ่มแทงพวกเขาที่แลนด์ เฉินเหรอที่เลือกอุ้มพวกเขาก่อน
ก็ไม่ใช่
จะถึงบอกว่าเคลียร์เป็นรายแก๊งดีกว่า เพราะว่าแต่ละแก๊งมันหนักเบาไม่เท่ากันอะ
งั้นเอางั้นอาเฉินลองพูดมาก่อนก็ได้ว่าจะให้ใครชดใช้อะไรบ้าง
ไอ้เฉินไล่จากสีน้ำเงินก่อนเลยแล้วกันนะ
ครับผม
สีน้ำเงินเนี่ย มีปากเสียงกันนิดหน่อยแต่ไม่หนักมาก อืม ผมเรียกล้านหนึ่ง กับขายยาให้ผมด้วย
ขายยาเท่าไหร่ครับ
ยังยังเขายังโดนชุบ
เขาทำผมสมองเสื่อมครับสีน้ำเงิน
เอาสีน้ำเงินเป็นคนทำเองเหรอติ๊บ
ของพี่ใช่ครับสีน้ำเงินเป็นคนทำผมสมองเสื่อมครับ
สีน้ำเงินเปลี่ยนใจแล้วครับสีน้ำเงินผมเรียกสองล้านขายยาให้ผมสี่ร้อยเม็ด ผมเดี๋ยวผมคอยให้น้อง recheck กับพวกคุณทุกวัน ถ้าเกิดว่าคุณส่งครบก็ถือว่าจบกันไปแต่ถ้าเกิดว่าคุณเลือกจะบิดยา ก็ตีกันต่อ แล้วแล้วถ้าเกิดว่าเลือกจะบิดแล้วว่าผมว่ามันคงคงคุยกันแบบนี้ไม่ได้แล้วนะครับผมว่าผมคงไม่คุยแล้วอะ
ครับ
ผมให้ยาคุณไปก่อนเลยสี่ร้อย สี่ร้อย สี่ร้อยเม็ดอะ คุณไปทยอยขายมา แต่ไม่ใช่ว่าผมให้เวลาคุณขายเป็นเดือนอย่างนั้นนะครับผมว่ามันนานเกิน
เอาไปชุบหน่อยเพื่อนมาชุบหน่อยครับ
ส่วนเงินสองล้านอะคุณเตรียมมาจ่ายก่อนได้เลย
ฮัลโหล
อันนี้คือจบกันทุกเรื่องนะครับ
ครับผม
ทั้งเรื่องเกียร์เรื่องสตีฟเรื่องกับพวกผมอะ เรื่องอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นกับตำบลผมอะก็คือจบกันทุกเรื่อง
ครับผมได้ครับตามนั้น
เออมีเวลาให้เขาไหมอะเฉิน
เจเลคิดว่าสี่ร้อยเมตรขายนานขนาดไหนครับ
อันนี้รวมเกมไหมครับอาเฉิน
เอ่อผมตีทุกอย่างเป็นเงินนะครับสี่ร้อยเม็ดคูณพันห้า
เกมก็หามาทดแทนนะครับ ในส่วนตรงนั้น
ก็เอาเงินแดงมาส่งผมหกแสนนะครับ เกมก็หามาทดแทนเอาเอง
ได้ครับได้ครับ
ว่าไม่น่าเกมหรอกมั้งขนาดอุ้มยังอุ้มน้องผมหายได้เลยไม่น่าเกมหรอก
ไม่ช่วยเพื่อนเหรอครับ
ชุบเพื่อนอะไรก็ได้นะครับ เพื่อนสลบอยู่อะ
พี่ที่ขำก็ส้นตีนพี่แวน
นี่พอจะให้เวลาผมได้กี่วันครับ
ก็ผมผมถามเจเลตนะครับ คิดว่า สี่ร้อย เมตรขายกี่วัน หรือว่าถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วก็เอาเงินแดงมาส่งเลยแล้วก็ยาวไป
ถ้าหกวันนานไปไหมครับ
พี่ตี
กี่วันนะครับ
หกวันครับ ทั้งทั้งสองอย่างเลยครับเดี๋ยวผมจะเคลียร์ให้
เอ่อเงินเงินต้องเคลียร์ก่อนครับ เงินเคลียร์ก่อน
เออมันจะมันโดนเรียนอยู่เราฟ้องต่อ
อันนั้นคือส่วนของยาครับ อันนั้นเงิน อันนี้อันนี้เงินเงินสองล้านต้องเคลียร์ก่อน
เงินต้องเป็นวันนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ จ่ายสองล้านคุณวิ่งขึ้นไปชุบเพื่อนคุณออกมาได้เลย
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมขอรวมเงินก่อนนะครับ
พี่ดูมันยืนแอคตรงรถดิ
งั้นก็โอนมาได้เลยครับหกสองห้าเคลียร์ของน้ำเงินจบแล้วค่อยค่อยเคลียร์ของคนอื่นต่อครับ
ได้ครับ
ขอยอดเดียวนะครับ อย่าอย่าโอนมา
ไปรวม
อย่ายอดอย่ายอดนะ
เซไอยายาเราทั้งหมดที่มีมึงรวมมาที่เซให้หมดให้กูหน่อยดิเพื่อน เอาเอารวมมาที่เซคนเดียวให้หน่อยดิ
เซมาเซ
ใครใครมียาไอ้ตู้ล่างก็ได้แวนแวนตู้ล่างได้ครับตู้ล่างได้ตู้ล่างได้ครับตู้ล่างได้
เซมาเซ
พี่ที่ขำมันติดแอคพี่เฉินพี่ผมพูดแล้วมันไม่ฟังพี่
เอามันมีความหนักเบาไม่เท่ากันมันมีความหนักเบาไม่เท่ากัน
ถูกถูก
พี่ดูพี่ดูมันยืนครับ พี่ดูมันยืนครับ
คนขยันเล่น Twitch ต้องหนักหน่อย
ไอ้ตัวนั้น พวกปากดีมันก็ต้องโดนหนัก
มาจากอะไรติดหัวคุณเนี่ย
คอนหมกใหม่คอนหมกใหม่มันจะหาย
ไอโจเมื่อกี้พี่เดินไปแทงมันถามว่าอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยด้วยโจ
พี่ดูดิแทงมันในก็ตีด้วยพี่เฉินมันมองว่าผมเป็นรุ่นเล็กอะพี่
ชื่อแสงอยู่ไหมครับ
จริงครับพี่ในไฟ
เออไรมันมีความหนักเบาอยู่แล้ว
เดี๋ยวผมเอามันเองกับซ้ายสุดอะ
เดี๋ยวครับ
แล้วยังไงต่อดีครับ
รอสีน้ำเงินเคลียร์ครับ
เออพี่อาเฉินครับ กระเป๋าอะไรครับ
กระเป๋าหกสองห้าครับ
ไอสัตว์ทำเสียง boxing ใส่พี่กู
รองเท้ากูหายด้วย
พี่ดู
เข้าไหมครับ เข้าไหม
พี่เฉินผมขอหนึ่งศพได้ป่ะพี่เฉินซ้ายสุดอะผมขอได้ป่ะหนึ่งศพ
เข้าแล้วครับ
โอเคครับ
เอ่อ
ไปเอาศพได้ยังครับนี่
ไปเอาศพเพื่อนได้เลยครับ แต่อย่าผิดคนนะ
ได้ใช่ครับ
ผมขึ้นไปดูให้ไป
ไม่ได้กวนตีนนะพี่ มันจะรู้ได้ไงว่าไหนศพเพื่อนมัน
เสียแล้วก็สีน้ำเงินขอหนึ่งคนครับ
โอเคพี่เฉินบอกให้แหละ
สีน้ำเงินขอหนึ่งคนครับ รอไปเทยาเพื่อนผมด้วยยืนรอนี้ก่อนไปรอไปยืนรอตรงข้างๆนู่นก็ได้ครับสองสี่ศูนย์นะ
เฮียชิโทปีศาจจัดอะโจเห็นปะ
ต่อไปสีขาวครับ
ไอ้ถอดกระเป๋าหน่อยครับแสบตาฝั่งนู้นอะสุดขาวอะที่ผมแสบตา มึงอะไอ้แก
สีขาวเขาทำอะไรกับเราไว้บ้าง
โหเยอะนับไม่ถ้วน
โอ้หนักเลยค่ะว่าหนักเลย
ล่าสุดก็มีขาวหนักสุดเลย
เต็มหลอด
ดาวทวิตดิดาวทวิตอะ
ตีหัวผมสองคนไก่ติ๊บ
โดนโดนด่าครับพี่เฉินผมรับไม่ได้ครับ มันด่าผมครับ
โอ้เต็มหลอดอะขาวอะ
งั้นสีขาว
ถ้ามีถ้ามีร้อยมันเป็นหมื่นนะพี่ถ้ามีร้อยเต็มทะลุหมื่น
งั้นสีขาวผมเรียก ห้า เอ็ม ครับ กับขายย้ายผมด้วย สี่ร้อย เม็ดตกลงไม่ตกลงตัดสินใจได้เลยครับ
ฮัลโหลครับ อ่าเชิญครับ ผมเอารถไปแทนได้ไหมครับ
ครับ รถอะไรเหรอครับ
อ่าพอสครับ
ผมไม่รับเป็นรถดีกว่าครับ ผมรับเป็นเงิน รถคุณก็เติมของคุณมา ผมไม่อยากเอาอะผมอยากได้เป็นเงิน
ไม่ครับ ผมเต็มใจให้ครับ เพราะว่าเงินตอนนี้ผมพูดตรงๆครับ ผมไม่มีโอกาสได้ฟาร์มเลยครับ ตายอย่างเดียวเลยครับ มันไม่มีเงินจริงครับ ถ้า ห้า เอ็ม ผมก็ยังเหมือนเดิมครับ ผมไม่สามารถที่จะต้องทำยังไงได้
พันพันธมิตรยืนอยู่เต็มตัวไปหมดเลยทำไมไม่ยิงเขาล่ะครับ รถผมไม่เอาครับ
แย่ครับ เอารถไหมครับ
ไม่เอาครับไม่เอา
ไปเลยครับ
ไม่เอาครับไม่เอา มันเป็นรถของคุณนะครับ ผมไม่อยากยึดรถใครไม่เอาดีกว่า
เอาอย่างนี้ครับ เพื่อความสบายใจครับผมเอารถไปก่อนครับ แล้วเดี๋ยวผมมาไถ่คืนทีหลังครับ ในเมื่อเทียบผมหาเงินได้ครับ ขอเวลาไม่เกินสิบวันครับ สบายใจไหมครับ แต่ถ้าผมผิดคำสัญญาสิบวันถ้าไม่ได้ คุณยึดรถผมไปครับข้อตกลงอย่างนี้ดีกว่าครับ
งั้นเป็นให้สภารับรู้แล้วกันนะครับ ถ้าอย่างนั้น ถ้าสมมติว่าสิบวันคุณไม่มา ผมเอารถคุณขายให้สภาห้าล้านแบบนี้ดีกว่าไหมครับ
ถือรถเขาพี่
อืมผมไม่อยากถือรถคุณอ่ะมันมันยังไงก็คือรถคุณนะครับ ผมว่ามันไม่มันไม่สมควร
ไม่คือเป็นหลักประกันครับ คือนี่คือความสบายใจของพวกผมนะครับ
งั้นถ้าอย่างนั้นให้ให้สภาเป็นตัวกลางดีกว่าไหมครับ
ได้ครับ เอาอย่างนี้ได้ใช่ไหมครับ
สภาว่าไงครับสภา
สภาครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่าลิฟ
ฮะ
อ่าเดี๋ยวเองเอามาขายให้สภาแล้ว
ซู บอก แล้วจะเอาไงมีปะล่ะเอง
สภาจ่ายให้
มันจะมาเสียงดังใส่พี่เฉินทำไมวะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ เมื่อกี้สภาพูดไปแล้วครับได้ไหม
ใช่ มันก็ต้องอย่างนั้นนะเพราะเอาเขาเอาตอนนี้เราไม่มีเงินนะ
แล้วคุณก็ถ่ายกันกับสภาครับ ผมว่าดีกว่า ผมไม่อยากมาถืออะ
สภาไม่สภาเขาบอกว่าเขารับรถครับ
รถก่อนกับสภา
คือผมจำนำรถไว้ก่อนนะครับ สภาครับ แล้วเดี๋ยวผมถ้ามันผิดข้อตกลงสิบวันนี้ก็ยึดได้ได้เลยครับ ผมเต็มใจครับ แต่ผมจะหามาคืนให้เร็วที่สุดครับ
ไม่เดี๋ยวเองเอามาขายให้สภาแล้วเดี๋ยวสภาให้ยืมเงิน
ใกล้ตายแล้ว
อ่าเอ่อลุงที่ไปคุยกับสภาดิไปดิ
มานี่มามาทำ
แป๊บนึงครับ
สัญญา
ไม่โพสต์ทวิตแล้วเหรอมึงหึ
ตัวนี้อยู่
โทนี่
เอาดิมึงลองโพสดิมึงลองโพสดิอ่ะลองโพสดิอ่ะโพสอ่ะเอามึงลองโพสดู
อ่าอันนี้อันนี้ถือว่าจำนำนะมีมีดอกนะ
โทนี่ฝากถามไอเซยามีกี่เม็ดเซเซ
ขอขอดอกขอดอกได้ไหม
เซตู้ล่างได้
ได้ไหมครับ
อ่าได้
ได้ครับ เดี๋ยวผมขอสักสี่เอ็มเดี๋ยว
สภาหิวรถจัดเลย <laughs> สภาหิวสภาหิวสภาหิวรถจัด
เพื่อนมึงนั้นอ่ะดิมึงเต้นอีก
อ่ะอ่าอ่าเชิญครับ
ครับ
อ่าสักสี่เอ็มได้ไหมครับ เพราะว่าก็มันไม่มีจริงๆอะครับ มันนั่นมันมันไม่เหลืออะไรกันแล้วครับ ทางผมอะครับ
ฟ้าเหลืองหกร้อยห้าสิบเมตร
อ่าเฮ้ยเฉินครับพี่เมื่อกี้ผมขอแทรกกันเมื่อกี้มันเต้นด้วยอย่าลดที่มันเต้น
ใครเต้นผมยังไม่ได้
คือเออไม่ไม่ไม่คือผมผมอยากลดให้นะครับ แต่มันเป็นมันมีอยู่คนหนึ่งครับที่ที่เขามักจะเอาเปรียบแก๊งแก๊งอยู่เสมอเขาชอบยืนโพสทวิตอะ
ใครครับ
แก๊งคุณเองแหละครับผมว่าไปคุยกันเองดีกว่า
โทนี่มานี่ดิ
ครับว่าไง
มานี่ดิ
ไม่ใช่เราโทนี่
เรียกชื่อเรียกชื่อนะครับ ผมใหญ่เรียกชื่อพี่ผม
โทนี่คุยกับเขาดิเปิดหนักได้เบา
ครับผม
พูดดี
ครับผมครับ
ครับผมครับ
ครับ
เดี๋ยวเตะปากแม่งดิ
ซิ่งจัดเลยนะไอ้แก
ไม่เห็นไม่เห็นเยอะไม่เห็นพูดเยอะมาใน Twitch เลยวะที่ชอบพิมพ์อ่ะ
เป็นคนพูดไม่เก่งครับ
อ๋อแต่พิมพ์เก่ง
ผมบอกเลยผมเรียกเยอะเพราะคุณเลยครับอันนี้จากใจเลย
โทนี่มึงทำเสียงที่มึงนั่นอ่ะขอโทษอ่าว่ามันผิดไปแล้วอะไรเงี้ย
ขอโทษครับขอโทษครับ
ทำเสียงแท้ๆเองอ่ะ
ครับขอโทษครับ
ไม่ใช่เสียงที่นั่นน่ะที่มึงทำน่ะ
เสียงอะไรลุง
แต่นั่นแหละที่มึงโทรไปหาเขาขายเหล็กน่ะ
อ๋อคนนี้ใช่ไหมที่ล่อขายเหล็กด้วย
เอาเขารู้เลย
ไม่ใช่ก็แก๊งนู้นเนี่ย
ใช่แก๊งนี้แหละล่อขายเหล็กผมเลี้ยงบอก
เยอะผมบอก
ไม่ได้ล่อขาย
เป็นหมื่น
ยังไม่ได้ขายนะ
ไม่ไม่ไม่ได้ขายครับไม่ได้ขายครับหมด
ก็ใช่ครับล่อล่อมาที่นี่แล้วก็มาตีครับ
เออโหด
เดี๋ยววันนี้มึงพูดดิเอาดิ
สามสามแก๊งลุมตีแอบไปยืนโพสทวิตอะเสียจัด
อืม
โทนี่มึงพูดสิมึงมาถึงขนาดนี้มึงมึงกล้าทำมึงก็กล้าพูดไปสิมึงเงียบทำไมเนี่ย มันจะได้เหลือแค่สี่ล้าน
เอ้ยแอมมึงคุมเด็กแก๊งมึงไม่อยู่เหรอวะ
นี่
มึงต้องพูดหลายรอบ
ไม่ใช่มึงเอางี้โทนี่มึงพูดเอาดีๆมันจะได้เหลือสี่ล้านมึงรู้ไหมเนี่ย
ครับผม
ที่มึงคุยนั่นน่ะเสียงมึงอ่ะเสียงมึงลุงลุงทำเสียงยังไงมันจะได้อารมณ์ดี
ลุงลุงครับไม่ต้องเรียกมันโทนี่ได้ไหมเรียก
จะเอาเสียงอะไรอ่ะ
ก็เสียงที่มึงทำอ่ะโอ้ตายแล้ว
สวัสดีครับเอาเสียงนี้เหรอ
อ่ะคนตีน
อ่ะโอเคไม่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 พอละถ้ามึงทำอย่างนี้พอละเดี๋ยว
ชัดเลยไอเสียงนี้แหละไอเสียงนี้แหละที่โดมากวนตีขายเหล็กกู
กวนตีนไหม
ไอเสียงนี้แหละแล้วกูบอกมึงอะว่าเนี่ยเสียงนี้แหละ
ปกติ
ขอโทษเขาเลยนี่ตัวนี้มันจะได้เบาไป
ครับขอโทษครับ
ไม่เอาครับคุยคุยกับน้องผมดีกว่าถ้าน้องผมโอเคโอเค ทำให้น้องผมพอใจดูครับ
เขาจะอารมณ์ดีไปเร็ว
ตลกเขาโชว์บนเวทีนะเว้ยไม่ใช่เลเบลกูจะเตือนไปรอบสุดท้าย
นี่นี่นี่โจ
ครับขอโทษครับ
เอาโจไอ้น้องๆเราที่ใครมีปัญหาเขาคุยเขาดิถ้าพอใจก็พอใจไม่พอใจให้เขาทำอะไรก็ทำ
คุณเฉินสภาตมสักครู่นะครับ
ขอโทษลง Twitch ดิขอโทษลง Twitch ดิเห็นชอบ Twitch
ไม่
ขอสักสามบรรทัดได้ปะเห็นพิมพ์เยอะ
จะลดให้เนี่ย
มึงพิมพ์มาสักไม่ไม่ถึงสามบรรทัดไม่ต้อง
แซมมึงเอามาหน่อยดิแซมมึงเอามาหน่อยดิแซม
เอาอะไรอ่ะ
เออตั้งหนึ่งประโยคอ่ะจัดให้มันหน่อย
แก๊งสุดท้ายจะโดนหนักสุดไหมครับ
ให้มันพิมพ์ไปก่อนให้มันพิมพ์ไปเถอะเดี๋ยวข้างบนจะได้เข้าตู้ต่อพิมพ์ไปฮะพิมพ์ไปเรื่อย
บรรทัดเดียวเองนี่
ไม่ถือว่ากวนตีนไม่รับ
อันนี้กวนตีนกว่าเดิม
ปัดข้อความ
อันนี้กวนสามทีอันนี้กวนตีนละ
ไหนละ
อ้อนนะมึงอ่ะ
อันนี้อยู่ที่คุณแล้วนะครับมันจะห้าล้านหรือสี่ล้านถ้าน้องผมพอใจก็จบกันไป
โอ้นี่
ครับผม
มันเองก็นั่นแหละมันจะได้นั่งเร็ว
ครับขอโทษครับผมขอโทษตำบลดูไว้ด้วยนะครับ
ๆ
ตะกิดตะกิดไม่
มันเรียกกูไม่หยุดเรียกเรียกจนกี้เรียกกูเรียกกูเนี่ย
ไอ้กายพอใจป้ากาย
ไม่
ขอโทษพี่กายด้วยนะครับ
เออ
ไอการประชด
สามสามบรรทัด รับเป็นสามบรรทัดไม่ได้รับเป็นคำพูด พิมพ์มาว่างก็พิมพ์มา
กายมันใช้ได้อยู่นะกูสตีนอ่ะ
โอ้ยมันอยู่แล้ว มันก็ไม่หยิบโทรศัพท์มันก็ไม่พิมพ์เหมือนป่ะก็ราคาเดิม
พี่บอกว่าจบห้าล้านแหละสุดแล้วผมว่าแล้ว กลม
เฮ้ยอยากได้ชุดอาวุธสักยี่สิบเก้าอันว่ะ
ตอบเป็นตลาดสดเลย
วันนี้ยังโพสต์อยู่เลยขอจองถุงหนึ่งขอจองถุงหนึ่ง
ๆไอ้แกงนี้ได้แรกๆมันได้ซับมันได้ซับใบประกันเยอะด้วยพี่มันไม่ค่อยเจ็บหนักหรอก เพราะตอนนี้มันเล่นกับเรา
อ๋อเออใช่แกงนี้ได้ซับเยอะด้วย
ได้เต็มเลยเต็มตีมเลย
มันได้เยอะพี่ไม่ต้องลดหรอก
ไม่ก็ได้อยู่ที่ความพึงพอใจเองด้วยไม่เกี่ยวพี่แล้วเองเขารอดูเขาทำพอใจว่าพอใจก็พอใจไม่พอใจก็คือไม่พอใจ
มีคำถามขอถามได้ไหมเดี๋ยวเราโพสต์ทวิตก่อน
นานเว้ย
โทนี่มึงแคทปะเนี่ย
ไอ้โจมึงให้มันวิ่งดิ
เรียกจัง
มึงให้มันวิ่งคิดสามรอบดิ
ไม่ใช่ผมผมเรียกหลานหลานผม
เฮ้ยแอมแสดงตลกโชว์หน่อยดิเพื่อนรอนานอ่ะเบื่อ
โจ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 
เรียกกูดี
พี่โจดำมาดิ
ๆมาพูดอะไรนะพี่เสียงเบา Shouting ดิ shouting ดิ
สวยแล้ว
shouting พูดพูดให้มันดังๆหน่อย
อันนี้คำถาม คำถามตอนนี้ตอนนี้อยู่เออเฮ้ยไอ้แกไอ้แกหัวขาวมึงนะไม่ใช่ใคร
พิมพ์อยู่พี่เขาพิมพ์อยู่
ไอตอนเวลาเพื่อนไฟกันทำไมชอบหายไปโพสทวิตอ่ะขอคำถามเอาตอบดี
ผมผมก็อยู่ในไฟอะครับ
แล้วผมจะไปเจอที่เขาได้ไงครับ
อ๋อเมื่อวานนี้ผมผมว่ายน้ำข้ามหนีครับ แล้วพวกพี่ก็ไปเจอครับ
อ๋อแทงแทงแทงทีเดียวแล้วก็วิ่งเลย
ยังไม่ได้แทงครับ
โอ้ยไม่แทงด้วย
วิ่งก่อนเลย
โอ้วิ่งก่อนเลย
วิ่งก่อนครับผม
ตาทีเขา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 ให้สี่ล้านแล้วตาที
เงินมาแล้วครับเรียกอะไรครับ
เขาให้สี่ล้านตาที
ครับ
เขาให้สี่ล้านขอเลข
ไม่ให้ไอโจมคุยเพื่อนมึงดิ
แอมมึงไม่รู้เรื่องเหรอเพื่อนกูยังไม่พอใจเลย
อ้าวแป๊บนึงตาที
ครับ จัดการตัวเองให้เรียบร้อย
ใครลดให้เนี่ย
ก็เนี่ยก็ถามอยู่นี่ไง
ก็เพื่อนเพื่อนกูยังไม่พอใจเลยไอ้กายมึงพอใจยัง
ยังอ่ะทีเนี้ยมึงทำเสียงที่มึงโทรมากวนตีนซื้อเหล็กพี่กูอะอ่านข้อความที่มึงพิมพ์มาดิ
ไอ้กายมึงก็เหี้ยมเลยนะ
ขอโทษตำบลดูไว้ด้วยนะครับสำหรับเรื่องราวที่ผ่านมาที่ทำให้ไม่พอใจด้วยนะครับ
เออถือว่าถือว่าโอเค
พี่ตำรวจจะเข้านะเว้ยตำรวจจะเข้านะ
จี้มาอ่ะ
เชี่ยงมันหมาเลย
แอม
ไอ้ไอ้ตามบอกมาตำรวจมากันนะ
สวนขึ้นไปชุบเลย
ไอแอม
มาริให้โอกาสเจรจาตำรวจเองถ้าตำรวจไม่บุกถ้าตำรวจไม่บุกมีโอกาสได้ชุบคืนให้แล้วก็คุยต่อแต่ถ้าตำรวจบุก
หมดตู้
ไอแอมได้ยินไหม
ฉันโทรฉันโทร
เฮ้ย
ฮัลโหลว่า
ไปด่าใครมา
ด่าใครเอ่ย
ไปเรียกใครน้าอ่อนกูถามเนี่ย
ไม่ได้เรียกใครเลยลูกพี่ผมไม่ได้ว่าใครเลยนะเอาตรง
ลงท้ายลงคุยกับกูลงท้ายอะไรครับครับไปไหน
ฮะ
ลงคุยกับกูอะลงท้ายด้วยครับดิ
โอ้วิ
เอองั้นงั้นชุบเพื่อนก่อนได้ไหมครับกลัวกลัวจะเอ๋ออะครับ
มันมัน
ตำรวจไม่บุก
มันดู ไปด่าใครหน้าอ่อนคิดดีๆไปด่าใครหน้าอ่อนคิดดี
เดี๋ยวพี่ไปเลี้ยวถามว่าชุบเพื่อน
ไม่ได้ด่าใครสักคนเลย มีแต่โดนด่านะที่ผ่านมา
โกหกใช่ไหมโกหกใช่ไหม
มันจำไม่ได้มันเยอะจัดอะวงนัวน่ะตอนนั้นอะ
สรุปไม่ได้ด่าหรือด่าแต่จำไม่ได้
มันวงวงมันนัวตอนนั้นวงนัวแล้วคือแบบมันเต็มคาราเบลมาเต็มหูเลยก็ไม่ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร
วิ่งรอบเรเวลสักสามรอบไปเพื่อ
ฮะ
วิ่งรอบเรเวลสามรอบไปเพื่อจะจำอะไรได้บ้างไปซะ
ขอชุบเพื่อนก่อนได้ไหมคะ เวลามันน่าจะใกล้แล้วพอดีว่า
วิ่งรอบเรเบลสามรอบ
ได้จุบว่าได้เลย แต่ว่าราคามันเพิ่มนะ
ทีทีทีมานี่ดิทีมานี่ดิ
มาแล้วแล้วไม่เป็นไร
สวัสดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะครับ ตอนตอนนี้คือทั้งสองฝั่งเนี่ยกำลังจะเจรจาเพื่อจบการไฟท์ถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับ แล้วก็กำลังจะปล่อยศพครับ
เดี๋ยวขออนุญาตออกวอลสักครู่นะ ครับผมเอ่อเดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ยตอนทางเนี้ยตำรวจเราขออนุญาตให้ชุบห่อศพของข้างบนก่อนได้ไหม เพราะว่าผมเข้าใจว่าตอนเนี้ยกำลังเจรจาจบกันอยู่ก็จริงแต่เวลาเขาก็รันไปเรื่อยๆครับ มันไม่ได้หยุด
ได้ครับไม่เป็นไร
ถ้าอย่ง คือเดี๋ยว
เดี๋ยวเวลาผมเรียกมูลค่าเพิ่มของเขาเอาไม่มีปัญหาครับ
แล้วก็ ให้พวกเขาอ่ะยืนยืนรอกันข้างบนไปเดี๋ยวตำรวจก็เราก็จะได้ออกได้
แล้วแต่ความพึงพอใจของพวกเขาเลยครับคุณตำรวจคุยกับเขาเองเลย
ถ้าชูเป็นยังไงนะครับอาเชิญ
มันก็มูลค่าเพิ่มตามเอาอะครับ แต่ก็เลือกกันชุบชุบเลยครับ
ได้ไหมครับ
ผมแล้วแต่เลย
ไม่เชิญครับขอไอดีหน่อยครับ
เอ่อหกสองห้าครับ
เออแก๊ง
อ่าตำรวจอย่าเพิ่งเข้านะ อย่าเพิ่งเข้านะ รอรอคำสั่งผมนะ
มันเพิ่มไม่เยอะหรอกก็ชุบเลยก็ได้ แล้วแต่
พอจอดเลยครับ
ว่าไงครับ
จอดข้างนอกนะ ไปจอด
โอเคห้าล้านเคลียร์ครับ เอ่อลิศขึ้นไปชุบเพื่อนเลยครับ
เขารู้ได้ไงว่าเพื่อนคนไหน
เอ้ยเดี๋ยวลิศ
ศพละห้าหมื่นนะครับ
ทีเดียวดีกว่า
ลิศอย่าลืมบอกเพื่อนด้วยครับ ว่าต้องขายยาด้วยนะสี่ร้อยเม็ด
โอเค แก๊ง แอล ไอ ที เขากำลังขึ้นไปชุบให้แล้วนะครับ
ส่วนของสูทสีดำขึ้นไปชุบได้เลยครับ
ชุดหมดเลยก็ได้ครับงั้นหมดแล้วนี่
โอเคครับ
โอเค
ป่ะพี่
สีดำ
ครับชุบหมดเลยชุบหมดเลยใช่ชุบหมดเลย
แล้วของพวกผมต้องเคลียร์อะไรไหมครับอาเชิญ
เคลียร์ครับ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวชุบก่อนนะครับ
ครับ
มึงนี่
อันนี้ที่หลังสุดนี่แผลใหญ่สุดเลยมั้งพี่
ลุงมีเอดีเหลือปะ
ก็ทำให้เราทำให้เราเหนื่อยสุดอะ
โอเค
สวัสดี
ผมผมให้พี่เลย
โจนาธาน
ใครวะหน้าสมองเสื่อม
แผลยาวแล้ว
ไม่ตอนนี้ใครขโมยรองเท้ากูกับไอเอาอะไรไปใส่หัวกูเนี่ย
ไอไอลุงนั่นนะเปล่าพี่
เห็นไหม
แข่งกับเวลาเซียววิเอาละครับ
วิ่งวิ่งวิ่งหนีตีมวิ่งหนีตีมไอตีมเจ้ามันวิ่งหนีมันไม่ต่อยแต่มันวิ่งหนีดูมันวิ่งหนีขึ้นชั้นสามมาแล้ว
กำลังชุบอยู่กำลังชุบอยู่